สวัสดีครับคุณกำลังรับชมอยู่กับรายการแฟบนะครับ วันนี้คุณ ผมไม่ได้มา cast เกมจะมาสอนโหลดเกมกันนะครับ โหลดเกม Terraria เวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดศูนย์สอง นะครับ ใครที่ดูของคุณกายตอนแรก คุณกาย Channel ตอนแรกก็จะเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดศูนย์ เอ้ย หนึ่งจุดสองจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ อันนี้ ศูนย์สองพร้อมหาศูนย์หนึ่งไม่ได้ก่อนอื่นต้องมี uTorrent ผม ทุกคนก็ต้องมีอยู่แล้วครับ ผมเป็น ไม่ชอบซื้อนะครับ ชอบโหลดแล้วอื่นพิมพ์จะทอร์เน็ตไปเลยครับ รอจุกรูนะครับ รอจุกรู เอ็ดผมอืดนะครับ ผมไม่รู้ทำไมผมชอบโหลดเอาไม่ชอบซื้อนะครับ อืม ไม่รู้จะดูอะไรดีครับ ไม่มีอะไรดูแล้ว ดูของใครของใครก็ดูไปหมดแล้วอ่ะ อ่า ก็ นี่ครับ อ้าว ผิดเหตุ T E R R Terraria จะนี่นี่ครับศูนย์หนึ่งศูนย์สองนะครับ ที่ผมบอกว่าไม่ได้ ครับ เข้าไปแล้ว กด S E นะครับ อันหนึ่งครับ แล้วก็ เดี๋ยวมีเสียง รบกวน แล้วก็กดอันแรกครับ นี่ครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ กดนี่ครับ นี่ครับ เวอร์ชันใหม่ กดนี่ แล้ว กดนี่ แล้วมันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้ เราจะเขียนว่ากำลังรอดาวน์โหลด แล้วก็กำลังซื้อแล้วผมลบไปแล้ว อ่า ข้อมูลช้า ไปนิดเดียว ไม่นิดแล้วครับ แบบนี้ ครับ เราจะขึ้นแบบนี้ ก็ตกลงไป เราก็ตกลงแล้ว ก็ลบไปนะครับ ผมตก กดตกลงแล้ว โอเค นี่ครับ แล้วก็เปิดหน้าตาแบบนี้ไปครับ เปิดหน้าที่มันลงไว้ครับ ว่าเราลงไว้ได้ไหน ผมลงไว้ได้นี้ตลอดครับ กดที่ดับเบิลคลิกที่ Terraria ดับเบิลคลิกที่ Setup กด Run นะครับ แล้วก็รอมันแป๊บหนึ่งนะครับ รอมันแป๊บหนึ่ง อืม อืม อยากให้ผม cast เกมอะไรก็บอกกันได้นะครับ ในหน้าตาเดสก์ท็อป ไปหาดูเกมต่อไปที่ผมจะเล่นกัน ผมจะเล่นเกมอะไรดี อะไร อืม เล่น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  เก็บไว้ก่อน ครับ แล้วมันจะขึ้นในหน้าตาแบบนี้ครับ จะขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ ครับ ก็รอไป อย่า เฮ้ย อย่าไปกดโค้ดนะครับ เฮ้ย อะไรเด้งขึ้นมาเนี่ย ไม่นะ ไม่นะ อะไรเด้งขึ้นมาเนี่ย แล้วคุณก็กดโค้ดกลัวคอมคุณมีไวรัสนะครับ ไม่ต้องนะครับ มันรอสักแป๊บหนึ่งเองครับ เดี๋ยวผมขอตรวจก่อนว่า จี ที เอ ห้า อ่ะไม่ต้องตรวจแล้ว นะครับ มันจะเด้งขึ้นแบบนี้ ก็กด next ครับ อันนี้ผม ผม install ไว้แล้วครับ ก็ reply reply จริงๆแล้ว จริงๆแล้วไม่เป็นแบบผมหรอกครับ ของคุณไม่เป็นหรอกแบบผมหรอกครับ ก็ พอดีว่าผม install ไปแล้ว อ้อเลยเป็นแบบผม ก็กด next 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 ไปนะครับ แค่นี้แหละครับ แล้วมันก็จะได้มาไว้ที่หน้าเดสก์ท็อป ใครไม่มีไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปก็ ไปเลือกเอาที่ตัวเองลงไว้นะครับ ครับ แล้วผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย